ครับก็มาถึงช่วง หลวงพ่อเงินครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันต่อเลยครับ ด้านล่างด้านฐานใต้ล่างครับ ครับผมก็จะมี รอย ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมจะซูมให้ให้ให้เห็นให้ชัด ครับก็จะเป็นรอยตะไบครับ เส้นลึกครับ ตะไบเป็นเส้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 นครับผม เป็นเส้นเส้นครับ อันนี้ถ้าเป็นเส้นเป็นสีก็คือเกิด ธรรมชาติครับธรรมชาติ เกิดธรรมชาติครับ เกิดธรรมชาติครับ ก็จะมี รอยรอยช่อครับรอยช่อ ตะไบเลยลึกมากครับผมเก็บเก็บรอยช่อมาครับ เก็บรอยช่อ ก็จะมีร่องรอยช่อ ตะไบได้ลึกครับผมตะไบได้ลึก ก็จะมี รอยเส้นรอยเส้นตะไบเดี๋ยวก่อน อาจจะไม่ค่อยได้ค่อยชัดก็จะมีรอยเส้นตะไบ ก็จะมีร่องรอยช่ออยู่ เก็บรอยช่ออะไรได้ ละเอียด แล้วก็จะมีด้านด้าน บริเวณก็จะมีกับเป็นเส้นรอยตะไบ ครับ ก็จะมีรอยธรรมชาติครับรอยธรรมชาติเก็บมานานครับเกือบ ร้อยกว่าปีอ่ะร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบกว่าปีครับผม ก็จะมีการ ผุโดยธรรมชาติ ก็จะมีร่องรอยขอบเฉียง ฐานใต้ล่างอาจจะไม่ค่อยจะชัด ก็จะมีร่องรอย ครับสังกติจากด้านหน้าครับ แล้วก็มาด้านหลังครับสังกติยาวโค้ง นะฮะ แล้วก็ไป อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปออกมาทางด้านขวา ก็จะ แขนขวาทับ ครับศอกแขนทับอยู่ ครับก็ มีแค่นี้ครับผมมีอยู่แค่นี้ ก็เป็นรอยคราบขี้เป้าคราบดินขี้งัว เก็บสะสมมา ร้อยกว่าปีครับผม เหมือนตามมดเม็ดดำๆอะไรพวกนี้ครับ